เอออ่ะ
โอ้พี่พี่เอ็มพี่ไปดูหมอลำเหรอ เปล่า
ตาแข็งเหรอ
แต่เก็บของเต็มเลยเปล่า
แต่มือไปนะของเก็บแล้วคุณตั้มก็กำลังจะกลับด้วย
เออ แล้วสักพักหนึ่งวิธีของแกคุยโทรศัพท์ ไม่ได้โทรไปไหนนะเออโอเคโอเคโอเคแล้วก็เดินไปเออโอเคโอเคโอเคแล้วก็เดินไปเนี่ยรอรอดูนี่อยู่รอดูอยู่ว่าออนทุกวันเนี่ยเราเราจะเป็นเทปสุดท้ายไหม
ยังไงคะแคปไหนสุดท้ายไหม
ไม่ อาจจะเหลือห้านาที
อืม
พี่ไปทุกคลิปเลยเหรอของพี่นิวอ่ะ
คลิปนี้เป็นเทปสุดท้าย
ไปทุกคลิป จริง
จริง
ปิดเทปเธอไม่แน่นะนะ
ปิดเทป
พี่กันก็จะกลับนะ
พี่กันไม่หนีพี่กันไม่หนี
พี่กันก็จะกลับเหมือนกันจ้ะ
ไม่เคยหนี
นี่เห็นไหม
แล้วค่ะ
เทปพี่เนี่ย
คุณตาม
นอกจาก นอกจากแบบนิ่ง ๆ แล้วหลับไปเลย
เออ
จะจะไม่ค่อยหนี
เออไม่หนีไม่เหมือนใครไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนคุณตั้มจ้ะ
เดินมาเข้มถามอ้าวพี่มาด้วยเหรอหนูว่าอ้าว
ปวดใจได้แล้ว
งงมาก
เอายังเนี่ย
เรื่อง
เอายังเนี่ย
ไม่ได้หนึ่งฟุตแล้ว
เอา
ได้หนึ่งฟุตแล้ว
ได้เทปนึงแล้ว